ครับสวัสดีครับผมพัน Speed นะครับก็ชื่อจริงก็สุรสิงห์สุวัฒนากรนะครับก็พัน Speed 24 Racing นะครับก็ ฉายาในวงการก็พัน Speed นะครับ ครับก็ส่วนประวัติความเป็นมาของผมนะครับก็ เริ่มจากรถ Nissan กระบะบิ๊กเอ็ม นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆจนมาเป็น Cefiro ทางตรงคือมันเยอะเราก็อธิบายโดยรวมๆกันละกันแล้วจนสุดท้ายก็จะมาเป็นรถ drift คันนี้ก็คือที่มา แข่งขันในล่าสุด
ออกมาแล้วโอ้โหทิ้งเลยทิ้งเลย เหนียวตูดมากเลยพี่พันชอบเล่นตูดโอ้โหดู แม่ ผู้นำครับสำหรับพี่พันนิ่งดีครับ สาวแดกคนนี้ ดีมากใช้ได้ครับ
ก็สำหรับการแข่งขัน รถ drag ที่ มีความภาคภูมิใจ นะครับก็มันก็หลายรายการนะแต่ว่าก็คือ รถที่ใช้ในการแข่งขันก็อย่าง 240Z ก็ภูมิใจนะที่ว่าได้ขับแล้วก็แข่งในแข่ง drag ก็ประสบความสำเร็จหลายอย่างจนล่าสุดมาขึ้นมาทำ Cefiro ซึ่ง Cefiro ล่าสุดก็ที่งาน Souped Up Thailand Record ก็ได้เวลา 8.7 แบบขับไม่คุ้นมือเลยแต่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ ถ้าขับได้คุ้นมือแล้วก็ได้ซ้อมบ่อยหน่อย 8.3 มีแน่นอนแต่ก็ไม่เป็นไรก็ฝากไว้ปีหน้า 2015 ครับครับก็จากการที่ผมก็ แข่งขัน รถ drag มาก็เยอะ ใช่ไหมครับมันก็เป็นทำให้แบบมีไอเดียที่แบบว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันในสิ่งที่เราชอบนะครับก็เลยเกิดเป็นพัน Speed 24 Racing ขึ้นมา ก็เลยอยากให้มีจุดเด่น ขึ้นมาด้วยในตรงนี้ขึ้นมาให้คนที่รู้จักพัน Speed ก็คือมีโอกาสได้ ทำ dyno ตั้ง dyno ขึ้นมานะครับณปัจจุบันก็จะมีขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ ขับเคลื่อน4ล้อในสอง dyno ในเวลาเดียวกันนะครับที่นี่ที่มีก็ จะเป็นอะไรญี่ปุ่นของเก่าหรือของใหม่ นะครับ ก็มีหมดครับ สำหรับ drift เนี่ยจริงๆแล้ว ติดตามแล้วก็ดูมานานโอ้นานมาก แต่ก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสมา ขับรถ drift หรือว่าเล่นรถ drift เลยแต่บังเอิญมี ลูกค้าที่ ขับรถ drift แล้วก็เล่นรถ drift อยู่ก็เข้ามาทำเครื่องทีนี้วันหนึ่งก็มีโอกาสได้มีเวลา มาทำรถ drift ขึ้นทำรถ drift ขึ้นมาเป็นของตัวเองแล้วก็ลองขับก็เริ่มจากฝึกโดนัทเลขแปดอะไรมาก็หาโดยตัวเองแล้วก็เปิด YouTube ดูไปบ้างอะไรมั่งก็วันหนึ่งก็มีโอกาส ได้เข้ามาแข่งขันก็ยังโอ้โหตับปะเลเหลามากมีชนขวามั่งชนซ้ายมั่ง ก็หลังๆมาก็ถือว่าก็เริ่มดีขึ้นจุดเปลี่ยนก็คือได้มาเจอพี่หนึ่งไฮ นะครับหนึ่งไฮเซอร์วิสนะครับให้คำแนะนำ พี่หนิงปทุมธานีสปีดเวย์แล้วก็อีกหลายคนที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยได้พูดคุย แล้วก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ย คือมันก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ drift ให้กับตัวผมละก็ต้องขอขอบคุณมาณที่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นกับรถ drift เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่แบบ มันแล้วก็น่าติดตาม ทำหนเดียวไม่มีจบไม่เหมือนรถ drag รถ drag ทำหนเดียวจบ แต่นี่โอ้โหไม่จบ ต้องไล่ให้จบเปลี่ยนแปลงอะไรไปก็เพี้ยนหมดทุกอย่างก็ต้องมานั่งไล่กันใหม่ การขับทุกอย่างก็ต้องฝึกซ้อม ก็ไม่เทพไม่ให้เทพจริงก็ต้องฝึกซ้อม เน้นที่การซ้อมเป็นหลักก็ถือว่า drift เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าใหม่ๆขึ้นมามันต้องซ้อมให้เยอะ
เอาเป๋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 เอาเป๋เป๋ คูน้ำครับ
สำหรับรถที่ใช้ หัด drift มาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ Cefiro A31 คันนี้นี่คือตั้งแต่เริ่มต้นโดนัทเลข8จนมาถึงมาปัจจุบันก็ทำการแข่งขัน อยู่ในกลุ่มคลาส B ซึ่ง ไป B ด้วยกันเลยสำหรับรถคันนี้ก็คันนี้นี่ก็แรงม้าก็อยู่ที่680 แรงม้านะครับ torque อยู่ที่ 90 แรงบิด 900 หรือ 90 กิโลนะครับก็เป็นเครื่อง 3J นะครับข้างล่าง 2 ข้างบน 1 ผมทำรถ drag ยังไงเนี่ยรถคันนี้ก็จะเป็นแบบ แต่งทรงรถ drag อย่างนั้นเลยแต่เพียงช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนเป็น drift ทุกอย่างเนี่ยเต็มหมด ยกเว้นตัวเครื่องตัวเครื่องนี่ยังคงเป็น standard อยู่ เพราะว่าทำไมถึงต้องเป็นเครื่อง standard เพราะว่า สมมติเพราะรถ drift เนี่ยเป็นอะไรที่การบำรุงรักษาสูงมาก สมมติเกิดมีปัญหาเรื่อง shaft line หรือ มีปัญหาเรื่องลูกสูบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีปัญหาปุ๊บยกเปลี่ยนท่อนล่างใส่ได้เลย แต่ทุกอย่างก็ยังคงเต็มในอุปกรณ์ของมันหมด ครับก็ส่วนทีมครับผมก็อยู่ทีมCMC หลินหลง Drift Team นะครับในการ ดูแลทีมในตรงนี้เนี่ยผมจะ เรื่องเครื่องยนต์ผม จะคอยดูแลส่วนเรื่องช่วงล่างนี่จะเป็นพี่หนึ่งไฮเซอร์วิสนะครับที่เขาจะเป็นคนดูแลอยู่ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมองวงการรถแต่งบ้านเราเนี่ย เป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบ วูบวับหวือหวามาก คือ ให้ยังไงดีญี่ปุ่นผมว่ายังไม่เท่านี้เลยนะแต่เมืองไทยนี่เร็วมากคือทุกอย่างอุปกรณ์ การตกการแต่งทุกอย่างเนี่ย เหมือนกับมันเหมือนกับเสกเลยแล้วมันง่ายแล้วการตกแต่งตอนนี้หลายๆอย่างอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเข้ามาง่ายทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันสามารถตกแต่งเข้ามาในรถเนี่ยแล้วทำให้ มันเหมือนมองดูว่าการพัฒนารถแต่งบ้านเราเนี่ยมันไปได้เร็วมาก ก็ฝากเชียร์ผลงานของCMC หลินหลง Drift Team นะครับ ก็จะมีอยู่5คัน นะครับก็ฝากเชียร์ด้วยละกันครับแล้วก็ส่วนทางอู่เนี่ยก็ มีอะไรหรือจะเช่าจะจูน dyno ยังไงก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 087 นะครับ 705 8198 นะครับก็ขอบคุณครับ